สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านสำหรับวันนี้เราจะไปอัปเดตสถานการณ์การสู้รบกันในบริเวณพื้นที่ของภูมิภาคคาร์คีฟกันอย่างต่อเนื่องโดยมีข่าวว่าวันนี้กองทัพรัสเซียได้ส่งกำลังเสริมเข้ามาในพื้นที่และสามารถมีความก้าวหน้าได้อย่างมีนัยสำคัญซึ่งการรบกันในจุดนี้กองทัพรัสเซียต้องการที่จะยึดภูมิภาคคาร์คีฟหรือว่าต้องการที่จะหันเหความสนใจของกองทัพยูเครนถือได้ว่าเป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากส่วนข่าวสารในด้านอื่นๆจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับหลังจากเมื่อวานนี้กองทัพรัสเซียต้องประสบกับความล้มเหลวสำหรับการส่งกำลังเข้ามาโจมตีภูมิภาคคาร์คีฟของยูเครนแต่มาวันนี้พวกเขาได้ส่งกองกำลังขนาดใหญ่ บุกเข้ามายึดพื้นที่ได้หลายหมู่บ้านกองทัพรัสเซียได้ส่งกำลังเข้ามาเป็นจำนวนมากพร้อมทั้งยานเกราะอีกจำนวนหนึ่งมีรายงานในพื้นที่ว่ากองทัพรัสเซียได้ใช้งานปืนใหญ่สนามเครื่องบินรบโดรนและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์อย่างกว้างขวางในพื้นที่การสู้รบแห่งนี้อีกด้วย จากภาพที่โดรนลาดตระเวนของยูเครนได้ตรวจพบกองทหารขนาดใหญ่ของรัสเซียที่มีจำนวนมากกว่า100นายได้ทำการรวมตัวกันในป่าแห่งหนึ่งก่อนที่จะบุกเข้าโจมตีหมู่บ้านของยูเครนในช่วงบ่ายซึ่งสิ่งนี้สามารถยืนยันได้อย่างชัดเจนว่านี่คือการปฏิบัติการแบบเต็มรูปแบบ ส่วนในภาพที่2นั้นพบว่ามีรถรบทหารราบของกองทัพรัสเซียอย่างน้อยจำนวน3คันที่ได้นำมาแอบจอดเอาไว้ทางด้านใต้ของหมู่บ้านนี่แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของกองทัพรัสเซีย เราจะได้พบเห็นว่ามีฐานราบกลุ่มหนึ่งของกองทัพรัสเซียกำลังมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านโมโรโคเวตซึ่งเป็นพื้นที่โซนสีเทาคาดว่ากองทัพรัสเซียนั้นก็ต้องการที่จะยึดหมู่บ้านแห่งนี้ต่อไปครับ ทั้งนี้บล็อกเกอร์ทางด้านการทหารชาวยูเครนได้กล่าวว่าสถานการณ์ยังคงมีความซับซ้อนมากขึ้นศัตรูกำลังนำกำลังเข้ามาในดินแดนของเรามากขึ้นเรื่อยๆมีการนำทหารราบเข้ามาอย่างต่อเนื่องรุกคืบกันแบบเป็นกลุ่มพยายามที่จะยึดหมู่บ้านชาวยูเครนแม้ว่ากองทัพรัสเซียนั้นจะไม่ได้ส่งอาวุธหนักเข้ามามากนักแต่ว่าพวกเขาก็ได้รับการสนับสนุนจากปืนใหญ่สนามเครื่องบินรบรวมถึงโดรนและการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์อย่างกว้างขวางส่วนกองทหารของยูเครนเองก็พยายามที่จะหยุดการรุกของศัตรูลงให้ได้พวกเขาพยายามที่จะทำลายกำลังรบของกองทัพรัสเซียให้ได้มากที่สุดโดยกองทัพยูเครนนั้นมีความจำเป็นที่จะต้องให้ความสนใจกับภูมิภาคแห่งนี้มากขึ้นและทำการสื่อสารกับประชาชนเพื่อไม่ให้กองทัพรัสเซียนั้นมีความก้าวหน้ามากไปกว่านี้ และนี่ก็คือสถานการณ์การรบกันในภูมิภาคคาคีฟล่าสุดนะครับ โดยความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนั้น แอดมินมองว่ากองทัพรัสเซียไม่น่าที่จะต้องการยึดแคว้นคาคีฟทั้งหมด เพราะว่าหากรัสเซียต้องทำแบบนั้น พวกเขาก็จะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ทรัพยากรอย่างมหาศาล จึงจะมีโอกาสที่จะสามารถยึดภูมิภาคคาคีฟไปได้อย่างไรก็ตามทางการของรัสเซียอาจที่จะต้องการสร้างแนวกันชนระหว่างชายแดนยูเครนและภูมิภาคเบลโกรดให้ออกห่างจากกันมากขึ้น เพื่อที่จะไม่ให้ฐานส่งกำลังบำรุงและฐานยิงจรวดของรัสเซียในพื้นที่ของเบลโกรดนั้นถูกก่อกวนจากปืนใหญ่สนามของยูเครนครับอย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นแต่เพียงความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินเท่านั้น จริงๆแล้วมันก็อาจจะออกได้ทั้งสองหน้า ซึ่งเราก็คงต้องติดตามสถานการณ์ในภูมิภาคคาคีฟกันอย่างใกล้ชิดนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูความเคลื่อนไหวในแคว้นของโดเนตกันต่อเลยนะครับ ซึ่งมีข่าวว่ากองทัพยูเครนได้ใช้ขีปนาวุธระยะไกลแบบ ATACMS ยิงเข้าโจมตีภัตตาคารแห่งหนึ่ง ที่มีเจ้าหน้าที่ของรัฐ และผู้สนับสนุนชาวรัสเซียมาทำการประชุมกัน จากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นยังไม่ทราบความเสียหายเบื้องต้น แต่ก็คาดว่าน่าจะมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะว่าแรงระเบิดนั้นแรงมากจริงๆครับ ส่วนการรบกันทางทิศตะวันออกอีกจุดหนึ่งของยูเครน กองทัพรัสเซียก็ได้ให้ฐานราบจู่โจมของพวกเขา ขับยานพาหนะแบบ ATV จากจีน บุกเข้าจู่โจมแนวตั้งรับของยูเครน แต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาก็ไปไม่รอด ถูกปืนกลของยูเครนหยุดเอาไว้ได้ สิ่งนี้เป็นอะไรที่แปลกมากสำหรับกองทัพเบอร์ 2 ของโลก ที่กล้าให้ฐานราบของพวกเขาต้องเสี่ยงชีวิตมากขนาดนี้ ซึ่งการทำการรบในสภาพสนามรบที่มีความรุนแรงสูงแบบนี้ ยานพาหนะแบบ ATV นั้นไม่เหมาะเป็นอย่างยิ่ง ที่จะมาทำการรบในแนวหน้า เพราะว่าพวกมันไม่มีเกราะอะไรเลย ดังนั้นมันก็ไม่สามารถป้องกันอะไรได้ แม้แต่ปืนเล็กก็ตามครับ สิ่งนี้ทำให้ทหารของรัสเซีย มีโอกาสที่จะบาดเจ็บ หรือว่าเสียชีวิตสูงมากๆครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเรามาดูการรบกันในยูโรเชเน่กันต่อเลยนะครับ ซึ่งในจุดนี้ทางการของยูเครนก็ได้เปิดเผยภาพโดรนแบบ FPV ของพวกเขาไล่โจมตีรถถังยานเกราะของกองทัพรัสเซีย และสามารถทำลายพวกมันลงได้เป็นจำนวนมากครับ ซึ่งการรบกันในจุดนี้ก็ถือได้ว่ามีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง หลังจากนี้เราก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่า ทางการของยูเครนนั้นจะสามารถตั้งรับการรุกของกองทัพรัสเซียได้ดีมากขนาดไหน เพราะว่าในช่วงนี้ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงของรัสเซียที่จะทำการโจมตียูเครนครับเพราะว่าภายในปีนี้นักวิเคราะห์ทางด้านการทหารนั้นก็ได้วิเคราะห์เอาไว้แล้วว่าทางการของยูเครนน่าที่จะไม่มีความพร้อมในการโจมตีตอบโต้กลับดังนั้นในปีนี้จะเป็นทีการรุกของรัสเซียและกองทัพยูเครนนั้นจะเป็นฝ่ายตั้งรับส่วนในปีหน้าก็มีโอกาสที่กองทัพยูเครนจะเริ่มเป็นฝ่ายรุกบ้างเพราะว่าพวกเขานั้นก็น่าที่จะได้รับมอบเครื่องบินรบแบบ F-16 เข้ามาในช่วงของปลายปีนี้ครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ 12 พฤษภาคมทหารราบก็เสียชีวิตไป 1,260 นาย ยานเกราะ 22 คัน รถขนส่งทางการทหาร 64 คัน รถถัง 5 คัน ปืนใหญ่สนาม 30 กระบอก โดรน 42 ลำ ระบบจรวดหลายลำกล้อง 2 ระบบ เครื่องบินรบ 1 ลำ ขีปนาวุธ 1 ลูก และระบบป้องกันภัยทางอากาศอีก 1 ระบบครับ ถือว่าวันนี้กองทัพรัสเซียนั้นก็ยังคงสูญเสียทหารราบและปืนใหญ่สนามสูงเลยทีเดียวครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเรามาดูข่าวดีของยูเครนกันบ้าง ซึ่งเมื่อวานนี้ประเทศอังกฤษนั้นก็ประกาศแพ็กเกจความช่วยเหลือชุดใหม่ให้แก่กองทัพยูเครนมูลค่า 500 ล้านปอนด์ซึ่งแพ็กเกจความช่วยเหลือนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถหุ้มเกราะครับสิ่งนี้ก็อาจจะทำให้กองทัพยูเครนนั้นสามารถนำพาทหารราบเข้าสู่สนามรบได้ดีมากยิ่งขึ้นก็ถือได้ว่าเป็นความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องประเทศพันธมิตรของยูเครนนั้นแอดมินก็มั่นใจว่าพวกเขาจะไม่ยอมปล่อยให้ยูเครนต้องแพ้สงครามให้กับรัสเซียอย่างแน่นอนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมหากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ